นะคะ คือแบบสว่างชัดเจนเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไฟแล้วนะคะ happy มากสว่างสวยนะคะ สวัสดีค่ะพี่แบงค์ น้องข้าวหอมขอถามนิดนึงนะคะ อันนี้พี่แบงค์เจอที่ DK ได้ยังไงคะ
ในเพจในกลุ่มขับของ Staria
อ๋อ
แล้วไม่สว่างก็เลยถามว่าทำร้านไหน
ค่ะ
ก็เลยโทรถามจองคิวพี่เขาเลยแต่
เจอ DK แล้วโทรจองคิวเลย <laughs> น่ารักมากนะคะคือทำไมพี่แบงค์ถึงเลือก ที่จะมาติดตั้งไฟสีทั้งที่มีร้านหลายร้าน
ก็ดูจากการทำแล้วมาได้มาตรฐานครับ
อืมก็ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็เป็นไงบ้างคะหลังจากที่ตั้ง
สว่างครับกลับมาเมื่อคืนมองไม่เห็นเลย
พี่แบงค์บอกว่าขับมองยังไงก็มองไม่เห็นนะคะ
มาจากหาดใหญ่มองไม่เห็นเลย
ใช่ค่ะหาดใหญ่นะคะ เกือบเป็นพันโล พี่เขาขับมาไม่พักเลยนะคะ
ที่ทำคือ
ตี 4คือมาทำไฟอยากจะดูลูกค้าแบบ โอ้โห สุดยอดนับถือใจจริงๆ โอเคนะคะ ก็คือไฟสว่างนะคะ ตรวจสอบทางเรียบร้อยนะคะขอขอบพระคุณมากนะคะพี่เก๋ก็ออกในโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ครับ ครับ
อันนี้รีวิวจริงแบบเรียวๆ แล้วพี่เขาไม่ออกกล้อง เน้นใช้เสียงนะคะ
Hyundai Staria Headlight upgrading.
เสร็จสิ้นการรอคอยแล้วนะคะสำหรับเจ้า Hyundai Staria ของเรานะคะ นี่ก็มาจากสงขลานะคะ เพื่อมาอัปเกรดนะคะคือไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะคะ เนื่องจากไฟเดิมนะคะ ก็คือไม่สว่างเลย เวลาขับขี่กลางคืน มีเขาบอกมองแทบไม่เห็นเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ หลังจากที่เข้ามาอัปเกรดที่ DK แล้วนะคะ เน้นย้ำว่าเสียเงินทุกบาททุกสตางค์คุ้มแน่นอน คุ้มเพราะอะไรหนึ่งคือได้ความปลอดภัยไปแบบเน้นๆ และที่สำคัญคือตัวไฟสว่างแบบชัดเจนนะ ก็คือแบบสว่างแบบปลอดภัยเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวให้ดูงานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูตัวม่านไฟอ่ะพี่ตูนโชว์งานนิดนึง ให้ดูผลงานนิดนึงนะคะ หลังจากที่อัปเกรดเสร็จนะคะ ให้ดูนะคะ งานที่ DK เรา เน้นย้ำว่างานเนียนงานคุณภาพนะคะ ไม่มีแบบว่าทิ้งรอยนิ้วมือหรือเศษสำลีมีไหมพี่ตูนดูดีๆ
ไม่มีเลยค่ะกริป
ไปดูเลยนะคะ นี้ลูกค้าตรวจสอบงานเรียบร้อยนะคะ คือชอบมากนะคะ เพราะว่าไฟสว่างแบบสว่างมากเลย นี่นะ งานเนียนอย่างนี้นะคะ ได้ทั้งงานเนียน และที่สำคัญคือสภาพขอบโคมนะคะ เปิดโคมที่ DK เน้นย้ำว่าขอบโคมอยู่เหมือนเดิม 100%นะคะ ไม่มีการผ่าโคมใดๆทั้งสิ้นนะคะ งานเนียนแบบละเอียดยิบเลยนะคะพี่ตูน ให้ดูงานไปแล้ว เดี๋ยวพามาชมนะคะ หลังจากที่อัปเกรดเสร็จแล้วแตกต่างจากของเดิมขนาดไหนนะคะ เพราะก่อนอัปเกรดนะคะน้องก็บอกให้ดูแล้วนะคะ ว่าม่านไฟเดิมมองแทบไม่เห็น มาพี่ตูนแพนกล้องไปด้านหลังนิดนึงนะคะ ให้ดูตัวม่านไฟนะคะ หลังจากที่อัปเกรดเสร็จนะคะ ให้ดูความสว่างนะคะ หลังจากที่อัปเกรดนะคะ แตกต่างจากของเดิมมากนะคะ ของเดิมทำไมพี่ตูน
ไม่สว่างเลย
มองแทบไม่เห็นนะคะแต่ให้ดูตอนเสร็จม่านไฟคมชัด สว่างแบบชัดเจนนะคะ และที่สำคัญคือสว่างอย่างนี้ไม่ได้แยงตานะพี่ๆสว่างแบบถูกกฎหมาย 100%นะคะและที่สำคัญคือมีสูงต่ำในตัวอะมีใครอยู่ในรถไหม อ๋อพี่ฟู หรือแบบว่าระบบอัตโนมัติแบบ ใช้การเสียงพูดนะคะ ที่สูงนิดนึงนี่นะคะคือพอเปิดปุ๊บสว่างปั๊บไม่ต้องรอ burn ปิดครับ ปิดไฟ เปิด แอนแน่มีเล่นด้วย เปิดปุ๊บสว่างปั๊บนะคะ คือแบบสว่างชัดเจนเลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องไฟหน้าไม่สว่างนะคะ ไม่ว่าจะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อค่ะ เอาง่ายๆนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาใช้บริการที่ DK นะคะ เน้นย้ำว่าอยากได้งานแท้งานเนียน งานคุณภาพเข้ามาเลยที่ DK นะโทรหาป่านเฮียเขานะคะ ที่เบอร์ 0844574574 นะจ๊ะ